ปีนี้ปีชง
ปีวอก ปีมะเสง
ปีกุล
ปีขาน
ปีนี้เป็นปีชง ทำยังไงกันดีนะ
ก็ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ทำอย่างนี้แล้ว
ดีจังเลย
ขอให้ทุกคนจง
สบายใจ
อ่าหัวเราะหน่อย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ที่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ ที่เรามาพบท่านเป็นประจำสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจารย์ครับ เนื่องจากว่า ปีชงนะมันรวมสี่ปีเข้าไปเนี่ยทั้งวอกมาเสงกุลขาน
ครับ ครับ
ปีชงเหล่านี้ มันเกี่ยวข้องกับพี่น้องเราที่รับยันไปอะไรต่ออะไร
อันเนี้ยดีเลยสำหรับคนที่มาเขียนมหายันสิบทิศของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเพราะว่าตามตำราโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ายันเนี่ยเป็นตัวเปิดดวง
อืม
เขียนเพื่อเปิดดวงแล้วก็ใส่อักขระ ภาษาบาลีภาษาขอมเพื่อหนุนดวง ให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะไม่มีคำว่าปีชงเลย
อืมอืม
เป็นการปรับธาตุหนุนดวงให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกิจการดีขึ้นการงานการเงินดีขึ้น
อืม
ชีวิตครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ทุกอย่าง
เนาะ
นี่เป็นประเพณีความเชื่อของคนไทยนะ
นะฮะ
ไม่ใช่แค่ปีชงนะ
ครับ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อืม
ก็ยังต้องให้พระมาเจิมอักขระเลขยันต์เปิดร้านก็ต้องให้พระมาเจิม อักขระเลขยันต์ภาษาขอมภาษาบาลีณต่างๆเป็นณประสบความสำเร็จณเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง ลงบน
ถือว่าเป็นสิ่งที่
ประตูเข้าบ้านเป็น
เราปฏิบัติ
เป็นสิริมงคล
อืม
เป็นการหนุนดวงเปิดดวงปรับธาตุหนุนดวงนี่เป็นเป็นตำราของโบราณไทย
อืม ครับ
เป็นความเชื่อที่ให้กำลังใจคนเนี่ยมีแรงออกไปทำงานมีแรงที่จะ สู้
อืม
กับยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
มหายันสิบทิศที่อาจารย์เขียนไปเนี่ย มันเป็นตำราเป็นตำนานความเชื่อมาหลายชั่วอายุคนแล้วเพราะฉะนั้นปีชงเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย
ครับ อืม
มหายันสิบทิศ
จบเลย
จบเลย
อืม
จบเลย
แล้วแล้วแล้วน้องพี่ของเราคือพี่น้องของเรานะที่รับยันไปเนี่ยเขาควรจะปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัว
ครับ วิธีการปฏิบัติตัวเนี่ยในการเขาเรียกว่าอธิษฐานจิตบูชามหายันเนี่ย จะไม่เหมือนกับการสักยันต์
อืม
ในอดีตในโบราณเนี่ยการสักยันต์เนี่ย เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันชาตรีหนังเหนียวสมัยก่อนเน้นเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับ
อันนั้นน่ะหลักปฏิบัติมีตั้งเป็นสิบยี่สิบข้อ ไม่เดินสะพานหัวเดียวไม่เดินลอดราวผ้าไม่กินฟักไม่กินแฟง ฟักกับแฟงเหมือนอะไรมันเหมือนนมไม่ให้เรานึกถึงเรื่องพวกนั้น ไม่ให้กินอะไรนะไอ้ลูกเปรี้ยวๆที่เป็นเหลี่ยมๆอะไรนะ
เฟืองเฟือง
น้ำเฟือง นึกถึงเพศหญิง เนี่ยนะเขาโบราณเขาปิดไปหมดเพื่อให้จิตใจดี
อืม ในเดินลอดราวผ้า
ไม่กินของเหลือเดนเห็นไหม
ครับ
เนี่ยคือ
อืม
ทำให้คนอ่ะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีล
อืม
ไม่ ด่าพ่อแม่คนอื่นไม่ทำร้ายบุพการีเนี่ยคือ คนโบราณที่สักยันต์ จะเชื่อแล้วก็ปฏิบัติพอปฏิบัติได้ครบทุกข้อเนี่ย เขาก็เหนียวจริง แต่เด็กเด็กในปัจจุบันนี่ไม่เหนียวสักไปไม่ได้ปฏิบัติอะไรก็เข้า
แต่มัน
ก็เอ๊ะไม่เห็นดีเลยยันเพราะว่าหลักการปฏิบัติไม่มีแต่การบูชาการอธิษฐานจิตของมหายันของอาจารย์เนี่ย
อืม อืม
อันนี้เป็นยันเกี่ยวกับณเมตตาค้าขายโชคลาภครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
วิธีหลักปฏิบัติมีสามข้อด้วยกัน หนึ่งคือรักษาศีลห้าซึ่งจริงๆเราก็ต้องรักษาแต่ว่าเป็นการทำให้คนเป็นคนดี บังคับจิตใจจะไปทำสิ่งผิดกับศีลก็ไม่ได้ข้อที่สองคือไม่ทำร้ายบุพการีผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณด้วยนะคนให้ยืมเงินหรือคุณครูที่สอนมาคนพวกนี้ผู้มีพระคุณ จะต้องไม่ไปไม่ทำร้ายเขาข้อที่สามคือไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายได้มหายันของอาจารย์ไพโรจน์ไปแล้วสิบทิศโอ้โห ค้ายาบ้าเลยไม่ได้
อืม เลยเป็นโจรซะนี่
ไปทำผิดกฎหมาย อันนี้คือเป็น กฎของการอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขก็คุณก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้ศีลธรรมอันดีงามก็คือการรักษาตามข้อเอง
อืม ถ้าถ้าถ้าทำดีแล้วโป๊ะเชะไหมฮะ
ก็สุดยอดแล้ว
<laughs> ปีหน้าและปีนี้น้องเอ๋ยน้องพี่มันเป็นปีชง มีอะไรบอกมาตรงตรงปีชงนั้นหรืออาจจะคือไม่ดีแต่ว่าจะดีต้องมีมหายาอันดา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  ดาดาดา จำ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 ว่า
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน